ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1105 กองทัพที่พ่ายแพ้ เทียนเฟิ่งภูมิใจในกองทัพช้างของพวกเขามาก การที่พวกเราล้อมเมืองทว่าไม่บุกโจมตีคือการทำให้เทียนเฟิ่งสับสนเซินคุนหยางกล่าว เมื่อฟังคำกล่าวของไปชิงหวีและเซินคุนหยางจบหยางอู่เช่อและไปจินจื้อจึงกระจ่างแจ้งทันที ไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มดังนั้นหากเทียนเฟิ่งส่งทูตออกมาพบข้าพวกเจ้าปล่อยให้พวกเขามาได้เลยไม่จำเป็นต้องขวางไว้จะเจรจาเช่นไร จะหาข้ออ้างในการทำศึกกับเทียนเฟิ่งในวันพรุ่งนี้จนพวกเขาตั้งตัวไม่ทันได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความสามารถขององค์หลิวหรูซื่อแล้ว ไปจินจื้อรับบัญชาเจ้ากะไปจินจื้อกัดฟันกรอดสงครามยังไม่ทันเริ่มนางก็รู้สึกตื่นเต้นจนแทบทนไม่ไหวแล้ว หยางอู่เช่อรับบัญชาพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนมองไปทางไปจินจื้อไปจินจื้อเจ้าพากองกำลังซั่วหยางที่จี้ถิงอวีเป็นคนฝึกฝนไปโจมตีเมืองเมื่อเริ่มทำสงครามในวันพรุ่งนี้พวกเจ้าต้องปีนขึ้นไปบนกำแพงเมืองให้ได้ภายในหนึ่งชั่วยาม ตอนนั้นเทียนเฟิ่งจะยังตั้งตัวไม่ทันพวกเขาต้องคิดว่าต้าโจทำไปเพื่อแก้แค้นที่เทียนเฟิ่งยกทัพบุกไปยังเมืองผิงหยาง พวกเขายังอยากเช่าเมืองของต้าเยี่ยนและต้าโจอยู่จึงไม่มีทางตอบโต้กลับแน่นอนพวกเขาจะทำเพียงหนีเท่านั้นหน้าที่ของพวกเจ้าคือบีบให้พวกเขาหนีออกจากเมืองไปให้ได้ทำได้หรือไม่ ไปชิงเหยียนจะชิงลงมือกับเทียนเฟิ่งในตอนที่พวกเขายังตั้งตัวไม่ทัน พี่หญิงใหญ่ไม่ต้องห่วงเจ้ากะไปจินจื้อมองไปทางไปชิงเหยียนด้วยดวงตาเป็นประกายหากทำไม่ได้จินจื้อจะถือศีรษะมาพบพี่หญิงใหญ่เจ้ากะ ไปชิงเหยียนพยักหน้าสายตาหยุดอยู่ที่ไปชิงอวีและเซี่ยวี่จังไปชิงอวีเซี่ยวี่จังพวกเจ้านำทหารคนละ 5,000 นายออกเดินขนน้ำมันไปสร้างกับดักตรงบริเวณทิศเหนือของภูเขาหานเหวินในคืนนี้จำไว้ให้ดีว่าพวกเราจะเริ่มทำสงครามในยามเหมาของวันพรุ่งนี้ ภายในหนึ่งชั่วยามขอเพียงประตูเมืองทิศเหนือถูกทำลายหรือประตูเมืองทิศเหนืออาจยังไม่ถูกทำลายเทียนเฟิ่งที่ถูกศัตรูล้อมไว้ทั้งสี่ด้านต้องหลบหนีไปยังซีเหลียงแน่นอน พวกเจ้าคำนวณเวลาให้ดีเตรียมกับดักให้พร้อมก่อนเวลานั้นจะมาถึง โนเวล PDF ไปชิงอวีรับบัญชาขอรับ เซี่ยวี่จังรับบัญชาพะยะค่ะ แม่ทัพเซินคุนหยางไปชิงเหยียนเดินไปหยุดอยู่หน้าเซินคุนหยาง ท่านจงนำทหาร 15,000 นายออกเดินทางไปสร้างกับดักบริเวณทางออกทิศใต้ของภูเขาหานเหวินและทางเหนือของแม่น้ำตันสุยเพื่อจัดการกับทหารที่หนีรอดจากเซี่ยวี่จังและอาหวีไปได้เดี๋ยวนี้ เซินคุนหยางตะลึงเหตุใดจึงให้เขานำทหารไปมากมายถึงเพียงนี้ทว่าเขาไม่ได้ถามออกไป เซินคุนหยางรับบัญชาพะยะค่ะเซินคุนหยางรับคำ อาหวีและลุงเซินอยู่ต่อก่อนเสี่ยวซื่อแม่ทัพเซี่ยแม่ทัพหยางไปเตรียมตัวก่อนเถิดไปชิงเหยียนกล่าวจบจึงหันไปกล่าวกับเว่ยจงไปเชิญเฝิงกงกงที่รออยู่ที่โถงรับรองหน้ามาที พะยะค่ะเว่ยจงรับคำแล้วจากไป กระหม่อมเล่าขอรับเฉิงหยวนจื้อเบิกตาโพลง ไม่ต้องห่วงข้ามีงานอื่นให้ท่านทำไปชิงเหยียนกล่าวกับเฉิงหยวนจื้อยิ้มยิ้ม เฉิงหยวนจื้อจึงกำหมัดคารวะแล้วจากไป เมื่อภายในห้องเหลือเพียงเซินคุนหยางไปชิงอวีและไปชิงเหยียนเซินคุนหยางจึงรีบกล่าวกับไปชิงเหยียนหากพวกเราไปกันหมด เมืองผิงหยางจะเหลือฝ่าบาทเพียงองค์เดียวหากเกิดสิ่งใดขึ้นคงไม่ดีแน่ฝ่าบาททรงพระครรภ์อยู่ควรถอยไปเมืองอื่นก่อนดีหรือไม่พะยะค่ะ ลุงเซินคิดว่าหากเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น ข้าจะปกป้องเมืองผิงหยางไม่ได้เลยหรือไปชิงเหยียนรู้ว่าเซินคุนหยางเป็นห่วงนางหญิงสาวกล่าวเสียงเบาลุงเซินไม่ต้องห่วงข้ารู้ขอบเขตดี ไปชิงอวีซึ่งยืนเอามือไขว้หลังรู้เรื่องราวทั้งหมดดีชายหนุ่มกล่าวกับเซินคุนหยางลุงเซินควรเชื่อใจพี่หญิงนะขอรับ เมื่อเซินคุนหยางเห็นไปชิงเหยียนยืนกรานจึงได้แต่เม้มปากแน่นเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเงยหน้าขึ้นกล่าวกระหม่อมแค่พาคนไปสร้างกับดักที่ภูเขาหานเหวินและแม่น้ำตันสุยไม่จำเป็นต้องนำคนไปมากถึง 15,000 นาย เอาไปเพียง 5,000 นายก็พอแล้วขอรับ ข้าให้ลุงเซินนำทหารไป 15,000 นายเพราะมีแผนอื่นอยู่บางทีลุงเซินอาจพบสิ่งเหนือความคาดหมายป้องกันไว้ดีกว่าแก้ ทหาร 15,000 นายของเซินคุนคายหุ่งยานไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อดักจับทหารเทียนเฟิงและซีเหลียงที่หลบหนีไปได้เท่านั้น เรื่องเหนือความคาดหมายหรือขอรับเซินคุนหยางมองไปทางไปชิงอวีด้วยสีหน้างุนงง ดวงตาเป็นประกายของไปชิงเหยียนจ้องไปทางเซินคุนหยางลุงเซิน ที่ข้าให้ลุงเซินนำทหาร 15,000 นายไปยังภูเขาหานเหวินเพราะต้องการให้ซีเหลียงคิดว่าต้าโจวทุ่มกองกำลังทั้งหมดที่มีบุกโจมตีเทียนเฟิ่งเมืองผิงหยางไม่มีกองกำลังเหลือแล้ว ซีเหลียงเซินคุนหยางมีสีหน้าตกตะลึง ไปชิงอวีหันกลับไปมองแผนที่อีกครั้งสายตาของเขาหยุดอยู่ที่ภูเขาไหลอันพี่หญิงขอรับดชอส ท้อโชรึก ไปชิงเหยียนพยักหน้าจากนั้นกล่าวขึ้นช้าๆกองทัพหัวอวินของซีเหลียงอยู่ที่ใดหลี่เทียนเจียวและอวินพั่วสิงอยู่ที่ใดหลายวันมานี้ข้าเอาแต่คิดเรื่องนี้มาโดยตลอดจักรพรรดินีหลี่เทียนเจียวแห่งซีเหลียงไม่เคยปิดบังเรื่องการเมืองกับหลี่เทียนฟู่ บัดนี้หลี่เทียนฟู่ได้รับการสนับสนุนจากเทียนเฟิงให้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นจักรพรรดินีทว่าเหตุใดเทียนเฟิงจึงยังจับตัวหลี่เทียนเจียนเจียวไม่ได้เสียทีต่อมาข้านึกถึงอวินพั่วสิงด้วยนิสัยของเขาเขาคงเตรียมป้องกันกองทัพช้างของเทียนเฟิงตั้งแต่รับรู้ถึงการมีอยู่ของเทียนเฟิงแล้ว บัดนี้เทียนเฟิงและหลี่เทียนฟู่กำลังเร่งกันออกตามหาหลี่เทียนเจียวและกองกำลังกบฏของซีเหลียงทว่าพวกเขาไม่สามารถออกค้นหาในแคว้นได้อย่างเปิดเผยระหว่างที่เดินทางมายังเมืองผิงหยางข้านึกถึงภูเขาไหลอันซึ่งเป็นเขตแดนติดต่อระหว่างซีเหลียงและต้าโจวที่ไม่มีคนควบคุมดูแลขึ้นมาได้ อวินพั่วสิงทำสงครามกับพวกเรามาหลายปี ก่อนหน้านี้หากเขาไม่บุกโจมตีเมืองผิงหยางก็บุกทำลายอำเภอเฟิงเขาคุ้นเคยกับภูมิประเทศของสองที่นี่เป็นอย่างดี ไปชิงเหยียนหยิบแผนที่ของเซียวรั่วไห่ออกมากางบนโต๊ะเล็ก ไปชิงอวีและเซินคุนหยางเข้ามาดูทั้งสองคนรู้จักสองพี่น้องเซียวรั่วไห่และเซียวรั่วเจียงเป็นอย่างดีมองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าเซียวรั่วไห่เป็นคนทำแผนที่นี้ขึ้นมา ดังนั้นข้าเลยให้หรูสยงลองไปสำรวจที่ภูเขาไหลอันนึกไม่ถึงเลยว่าอวินพั่วสิงจะพากองทัพหัวหวินและทหารของ8ตระกูลสูงศักดิ์ของซีเหลียงที่ไม่ยอมจำนนต่ออาเทียนเฟิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในภูเขาไหลอันจริงๆไปชิงเหยียนชี้ลงบนตำแหน่งในแผนที่ เสี่ยวไปไซหมายความว่าต้องการให้กระหม่อมแซงทำเป็นนำทหาร 15,000 นายไปดักจับทหารเทียนเฟิ่งงอและซีเหลียงที่หลบหนีไปได้ทว่าแท้จริงแล้วต้องการให้กระหม่อมไปทำลายรังของกองทัพหัวอวินหรือขอรับเซินคุนหยางถาม ไปชิงเหยียนส่ายหน้าลุงเซินพาทหาร 15,000 นายตรงไปยังภูเขาหานเหวินและแม่น้ำตันสุยเลยเดี๋ยวข้าจะปล่อยหลี่จือเจียกลับไปบอกอวินพั่วสิงและหลี่เทียนเจียว่าหากต้องการร่วมมือกับต้าโจวจริงๆก็จงให้กองทัพหัวหวินเดินทางไปยังภูเขาหานเหวินเพื่อดักโจมตีทหารเทียนเฟิงและซีเหลียงที่หลบหนีจากอาอวีและแม่ทัพเซี่ยไปได้ หากกองทัพหวินไปจริงลุงเซินและทหารอีก 15,000 นายก็ทำเพียงดูเรื่องสนุกอยู่เฉยๆเท่านั้นต้องทำให้กองทัพหัวอวินสูญเสียเกินครึ่งทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่เป็นอันตรายต่อต้าโจวอีกต่อไปหากกองทัพหัวอวินไม่ไปเช่นนั้นก็ลำบากลุงเซินจัดการกับกองทัพที่หลบหนีมาอย่างพ่ายแพ้เหล่านั้นให้ราบคาบด้วย หากกองทัพหัวอวินไม่ได้ไปยังภูเขาหานเหวินก็แสดงว่าพวกเขาจะมุ่งหน้าไปยังเมืองผิงหยางไปชิงอวีไม่เชื่อใจซีเหลียงตั้งแต่แรกยิ่งไม่เคยเชื่อใจหลี่จือเจีย หลี่จือเจียกล่าวว่าต้องการร่วมมือกับต้าโจวยินดีตกเป็นรัฐบรรณาการของต้าโจวทว่าลับหลังกลับหลอกล่อให้เทียนเฟิ่งนำกองทัพช้างบุกมายังเมืองผิงหยางสารเลวสิ้นดี ไปชิงเหยียนพยักหน้าน้อยๆไม่ได้นะขอรับเซินคุนหยางหน้าเปลี่ยนสีทันทีกองทัพหัวอวินลอกเลียนแบบมาจากค่ายหูอิงของกองทัพไปหากพวกนั้นบุกมายังผิงหยางเมืองผิงหยางต้องตกอยู่ในอันตรายแน่เสี่ยวไปไซยังอยู่ในเมืองผิงหยางจะปล่อยให้เกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้นไม่ได้เด็ดขาด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1106 เหยื่อล่อ เมื่อเห็นไปชิงเหยียนเตรียมกล่าวสิ่งใดออกมา เซินคุนหยางรีบยกมือห้ามด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ข้าขอบังอาจกล่าวสักนิดหากเสี่ยวไปไซไม่ได้ตั้งครรภ์อยู่ข้าเซินคุนหยางจะไม่คัดค้านแผนการของเสี่ยวไปไซแม้แต่น้อยทว่า บัดนี้เสี่ยวไปไซกำลังตั้งครรภ์เดิมทีก็เคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วหากกองทัพหัวอวินบุกมายังผิงหยางข้าไม่อยากคิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมาเลยขอรับ เซินคุนหยางกล่าวด้วยท่าทีนอบน้อมเซินคุนหยางเห็นเสี่ยวไปไซตั้งแต่เข้ามาในกองทัพไปเสี่ยวไปไซเคยเป็นทหารในสังกัดของข้าเสี่ยวไปไซไว้เรียกข้าว่าลุงเซินวันนี้ข้าขอบังอาจขัดคำสั่งของเสี่ยวไปไซสักครั้งข้าจะนำทหารไปเพียง 2,000 นายเท่านั้นมิเช่นนั้นต่อให้ข้าต้องโดนโบยข้าก็ไม่มีทางทำตามคำสั่งขอรับ เมื่อไปชิงเหยียนได้ยินคำกล่าวของเซินคุนหยางจึงรู้สึกอุ่นวาบขึ้นในใจหญิงสาวกล่าวเสียงแผ่วเบา ลุงเซินหลี่จือเจียเป็นคนฉลาดและเจ้าเล่ห์มาก จักรพรรดินีแห่งซีเหลียงและอวินพั่วสิงก็ล้วนไม่ใช่คนธรรมดา เราต้องทำให้พวกเขาเห็นว่าเมืองผิงหยางไร้ซึ่งกองทัพใดๆ พวกเขาจึงจะกล้าออกมาร่วมมือกับพวกเราและกล้ามีจุดประสงค์อื่น เซินคุนหยางได้ยินเช่นนี้จึงยิ่งร้อนใจ เช่นนั้นก็ยิ่งไม่ควรใช้เสี่ยวไปไซเป็นเหยื่อล่อไม่ควรนำชีวิตของท่านเด็กในท้องมาเสี่ยงอันตรายขอรับ ลุงเซินท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปชิงเหยียนกล่าวปลอบเซินคุนหยางที่กำลังโมโหด้วยเสียงอ่อนโยน เซินเลียงอวีนำกองทัพหูอิงมันอยู่นอกเมืองผิงหยางนานแล้ว เซียวรั่วไห่ไปถ่ายทอดคำสั่งให้เซินเหลียงวีรับรู้แล้ว ค่ายหูอิงในตอนนี้ไม่ใช่ค่ายหุงอีกต่อไปพวกเขาคือกองทัพหูอิงพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากนัก ในเมื่อต้องการกำจัดกองทัพหัวอวินที่เลียนแบบมาจากกองทัพหูอิงเช่นนั้นก็ควรปล่อยให้กองทัพหูอิงเป็นคนจัดการด้วยตัวเอง เซินคุนหยางตะลึงเขามองไปทางไปชิงอวี ไปชิงอวีพยักหน้าให้เล็กน้อยไม่เพียงแต่เซินเหลียงวิวีเท่าเทียนคุณหนูรองฝูกัวจวินไปจินซิ่วของตระกูลไปที่อยู่ไกลถึงเมืองหานก็นำทัพออกเดินทางมายังเมืองผิงหยางแล้วเช่นเดียวกัน ก่อนที่ไปชิงเหยียนจะออกเดินทางมายังเมืองผิงหยาง หญิงสาวให้คนนำจดหมายลับไปให้คุณชายสามไปชิงฉีซึ่งอยู่ที่ด่านชิวซานและน้าชายตงชิงเยเว่ซึ่งอยู่ที่เมืองเติงโจวพร้อมกับข่าวเรื่องที่ช้างกลัวความหนาวเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวบอกให้พวกเขาอย่าประมาทเพียงเพราะไมตรีที่เทียนเฟิ่งหยิบยื่นให้กล่าวว่าอาจเกิดสงครามขึ้นที่เมืองผิงหยางให้พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อม ตอนที่ไปชิงเหยียนเดินทางมาถึงเมืองผิงหยางและตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะทำสงครามกับเทียนเฟิ่งหญิงสาวให้คนนำจดหมายไปยังหนานเจียงและเติงโจวอีกครั้งเพื่อบอกให้ไปชิงฉีและท่านน้าชายต่งชิวเยเว่รู้ว่าต้าโจวและต้าเยี่ยนจะทำสงครามกับเทียนเฟิ่งในวันที่ 29 เดือน 12 ให้พวกเขาบุกโจมตีกองทัพช้างของเทียนเฟิ่งทางทิศตะวันออกจนพวกนั้นตั้งตัวรับมือไม่ทัน เมื่อขับไล่เทียนเฟิ่งออกไปจากดินแดนนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปพวกนางจะบุกโจมตีซีเหลียงเต็มกำลัง การแก้แค้นให้ตระกูลไปและกองทัพไปจะขาดคนตระกูลไปและกองทัพไปไปไม่ได้แม้แต่คนเดียว ค่ายทหารซึ่งอยู่ห่างจากเมืองผิงหยาง3 ลี้เซินคุนหยางซึ่งคาบหญ้าแห้งไว้ในปากพาทหาร2-3 นายขี่ม้าขึ้นไปอยู่บนเนินเขาสูงดวงตาคมราวกับเหยี่ยวของเขามองไปยังเมืองผิงหยางซึ่งอยู่ไกลออกไป เมื่อเสี่ยวไปไซมีคำสั่งลงมาเขาจะกำจัดกองทัพหัวอวินที่เลียนแบบกองทัพหูอิงให้ราบคาบให้พวกมันได้รู้ว่ากองทัพหูงของกองทัพไปไม่ใช่กองทัพที่ซีเหลียงจะมาเลียนแบบกันได้ง่ายๆไปชิงเหยียนมองดูแผนที่ที่เซียวรั่วไห่ทำขึ้นนิ่งดวงตาที่ดูสงบราบเรียบแฝงไปด้วยไอสังหารที่ใกล้จะเอ่อล้นออกมานี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายที่ข้าจะมอบให้ซีเหลียง หากพวกเขาไม่ยอมร่วมมือกับพวกเราดีๆกล้าลงมือกับพวกเราก่อนข้าก็จะชำระแค้นเก่าและแค้นใหม่พร้อมกันทีเดียว หากพวกนั้นไม่อยากรอให้ถึงวันครบกำหนดสัญญา3 ปี ต้าโจก็ไม่ควรทำให้พวกนั้นผิดหวังข้าจะสนองความต้องการให้อย่างเต็มที่ เซินคุนหยางเข้าใจขึ้นมาทันทีว่าเหตุใดไปชิงเหยียนจึงวางแผนเรื่องทุกอย่างเช่นนี้ ไปชิงเหยียนเตรียมพร้อมไว้สองทาง กองทัพหูอิงคือแผนสำรองของไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนสามารถละทิ้งความแค้นยอมร่วมมือกับซีเหลียงต่อต้านเทียนเฟิงก่อนได้ทว่าซีเหลียงต้องแสดงความจริงใจให้ต้าโจเห็นไม่คิดบังอาจแทงข้างหลังต้าโจ หากซีเหลียงกล้าแทงข้างหลังต้าโจ เช่นนั้นไปชิงเหยียนก็จะใช้กองทัพหุงทำลายล้างกองทัพหัวอวินพร้อมกับร่วมมือกับต้าเยี่ยนขับไล่เทียนเฟิงออกไปจากดินแดนแห่งนี้ หากซีเหลียงยอมสวามิภักดิ์กับต้าโจไม่เพียงกองทัพช้างของเทียนเฟิงจะถูกทำลายอยู่ที่ภูเขาหันเหวินเท่านั้น นางจะให้เซินคุนหยางทำให้แน่ใจว่ากองทัพหัวหวินสูญเสียมากกว่าครึ่งจนไม่อาจเป็นอันตรายต่อต้าโจได้อีก นางกำจัดกองทัพหวินเพื่อที่ซีเหลียงจะได้ยอมจำนนต่อต้าโจแต่โดยดีไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อต้านต้าโจอีกเดชอส ท้อโชรึก ทำลายกองทัพช้างเพื่อที่แคว้นเทียนเฟิงจะได้ไม่มีกำลังต่อสู้ทำได้เพียงหนีกลับแคว้นของตัวเองไปแต่โดยดี การฝึกฝนกองทัพช้างไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆภายในช่วงเวลาสั้นๆมันต้องใช้ทรัพยากรที่ไม่อาจคำนวณได้แคว้นเทียนเฟิงที่ปราศจากกองทัพช้างก็เปรียบเสมือนเสือที่ถูกถอดเขี้ยวเล็บไม่มีความน่ากลัวอีกต่อไป แววตาของไปชิงอวิงขรึมลงหากซีเหลียงยังไม่ประมาณตนกล้าแทงข้างหลังต้าโจขณะที่ต้าโจทำสงครามกับเทียนเฟิงอยู่ต้าโจของพวกเราจะรีบกำจัดกองทัพเช้านั้นขับไล่เทียนเฟิงออกไปจากดินแดนของพวกเราให้ได้ก่อน จากนั้นค่อยไปทำลายล้างซีเหลียงแล้วยกทัพบุกไปโจมตีแคว้นเทียนเฟิงให้ราบคาบ ข้ายังมีเรื่องกังวลอีกเรื่องเซินคุนหยางขมวดคิ้วแน่นหากเทียนเฟิงไม่ได้คิดอยากผูกไมตรีกับต้าโจเหมือนที่เสี่ยวไปใส่คาดการไว้หากพวกเขาตั้งใจจะสู้รบให้ตายกันไปข้างหนึ่งกับต้าโจไม่หลบหนีไปยังภูเขาหานเหวินแต่มุ่งหน้าไปยังเมืองผิงหยางแทนหลักขอรับ เซินคุนหยางนึกถึงประตูเมืองผิงหยางที่แทบจะพังทลายลงมาเพียงแค่โดนช้างกระแทกเพียงครั้งเดียวในคืนนั้นกอดรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาไม่ได้ วันนั้นมีกองทัพช้างเพียง30ตัวพวกเราและต้าเยี่ยนร่วมมือกันยังสูญเสียมากมายถึงเพียงนั้น ช้างยักย้ายกระแทกประตูเมืองทีเดียวประตูก็มีสภาพเช่นนั้นแล้ว พวกเราพาทหารออกไปจากเมืองหมดแล้วต่อให้ในเมืองมีกองทัพฮูอิงอยู่ข้าก็คิดว่าคงต้านทานไว้ไม่อยู่ขอรับ ลุงเสินพวกเราทดสอบแล้วว่าพริกแห้งและพริกไทยเผามีผลกระทบต่อช้างที่สำคัญข้ากำชับเสี่ยวซื่อแล้วว่าระหว่างเดินทางไปเมืองผิงตู้ให้เหยียบหิมะให้กลายเป็นถนนน้ำแข็งทั้งหมดะ กลิ่นรบกวนประสาทสัมผัสของช้างและพื้นน้ำแข็งที่ลื่นคือสิ่งที่พวกเราค้นผลว่าสามารถรับมือกับช้างได้ดีที่สุดในตอนนี้ เมื่อเห็นว่าเซินคุนหยางเตรียมกล่าวสิ่งใดออกมาอีก ไปชิงเหยียนจึงจำต้องบอกความลับบางอย่างที่เดิมทีไม่คิดจะบอกออกไปให้เซินคุนหยางรับรู้ ที่สำคัญที่สุดข้ากล้ารับประกันว่าเทียนเฟิงไม่กล้าตายไปพร้อมกับต้าโจในตอนนี้เพราะก่อนออกเดินทางมายังเมืองผิงหยางข้าได้รับจดหมายลับที่ถูกส่งมาจากเทียนเฟิง คนของไปจินถงปลอมตัวเป็นพ่อค้าอยู่ในเทียนเฟิงผู้ดูแลกิจการเก่าแก่ของตระกูลไปถูกไปจินถงสั่งให้อยู่ในเทียนเฟิงต่อเพื่อสืบข่าว ครั้งนี้พวกเขาสืบได้ข่าวที่มีประโยชน์กว่า10ข่าวพวกเขาเสี่ยงส่งข่าวเหล่านั้นให้เฉินชิงเซิงเฉินชิงเซิงส่งข่าวเหล่านั้นมาให้ไปชิงเหยียนต่อ ในจดหมายกล่าวว่าจอมเวทของเทียนเฟิงรับรู้เจตนาจากเทพเจ้าว่าเทพเจ้าเลือกเจ้าของให้ดินแดนแห่งนี้เรียบร้อยแล้วหากเทียนเฟิงทำสงครามบนดินแดนแห่งนี้ทั้งๆที่ผู้ที่ถูกเลือกยังมีชีวิตอยู่เทียนเฟิงจะถูกเทพเจ้าลงโทษต่อมาจอมเวทกระอักเลือดและเป็นลมไม่ได้สติจนถึงทุกวันนี้โนเวน PDF ต่อมาศิษย์คนโตของจอมเวทเดินทางมาอยู่ข้างกายซ่าเอ๋อเขอฮั่นเพื่อช่วยเขาตามหาเจ้าของดินแดนที่เทพเจ้าเลือกให้พบ จากนั้นสังหารเจ้าของดินแดนทิ้งและยึดครองดินแดนแห่งนี้มาเป็นของตัวเองแทน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ